สวัสดีครับ สวัสดี เทรดเดอร์ทุกท่านนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างสำหรับเมื่อวานนี้นะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผม วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยวันนี้วันที่ 20 เมษายนแล้วนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาอัปเดตตัวของราคาทองคำกันนะครับว่า หน้าตาตอนนี้มันเป็นยังไงนะแล้ว เมื่อวานใคร TP นะครับเมื่อวานใคร ได้กำไรนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างนะเป็นยังไงกันบ้าง วันนี้เรามาพูดคุยกันนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ เดี๋ยวหาก่อนนะหาหน้าจอไม่เจอนะครับ สวัสดีทุกท่านอีกรอบหนึ่งนะครับก็สำหรับราคาเมื่อวานนี้นะ เปิดมาก็อาจจะดูงงๆนิดนึงนะครับผมก็ใครที่กดมานะเมื่อวานนี้นะไม่ว่าจะตรงนี้เองก็ได้นะนี่ ก็ใครที่ได้มาเนี่ยก็จะได้ ลงมาข้างล่างเลยนะครับผมใครที่ได้มาเมื่อวานนี้ก็จะได้ลงมาข้างล่างเลยนะสำหรับราคาทองคำนะเยอะอยู่นะเมื่อวานวิ่งลงมา จากราคา 2,010 เนาะ เมื่อวานมาถึงแค่ 2,700 นะครับผมก็ลงมา 3,000 จุดนะครับ 3,000 หรือ 4,000 เกือบ 4,000 จุดนะครับสำหรับราคาเมื่อวานแล้วก็มีการดีดตัวปรับขึ้นมานะตอนนี้ราคาฟอร์มตัวอยู่ที่บริเวณราคาประมาณ 1993 นะครับผมก็ เดี๋ยววันนี้อัปเดตยังไงเรามาพูดคุยกันนะ ราคาทองคำเมื่อวานนี้นะครับผมราคาทองคำเมื่อวานนี้เป็นยังไงกันบ้างพูดคุยกันสักนิดนึงแล้วกัน เป็นยังไงกันบ้างนะครับสนุกไหมช่วงนี้ เราเทรดมาทำกำไรแล้วเนี่ยก็อย่าลืมนะต้องแบ่งส่วนหนึ่งเอาไปบริจาคเอาไปให้ครอบครัวเอาไปทำบุญเอาไปทำอะไรแบบเนี้ยเป็นในเรื่องดีๆเราต้องห้ามลืมเลยนะว่าเราต้อง ทำเรื่องดีๆให้กับตัวของเราเองด้วยอ่ะ เพราะว่า จริงๆแล้วช่วงนี้ตลาด อาจจะมีความผันผวนนิดหน่อยนะครับผมบางคนได้กำไรบางคนไม่ได้กำไรอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นการตั้งสติอยู่กับตัวเองให้ได้มากๆเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญนะอย่างผมเองเนี่ยตอนเช้าๆตื่นมาเนี่ยผมก็จะทำใครเคยอ่านหนังสือที่ชื่อ Miracle Morning นะครับผมก็ มันก็จะมีรูปแบบ 6 อย่างเนาะที่ให้เราทำตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ยตื่นขึ้นมาแล้วเราก็ลีลานิดนึงก่อนนะครับผมนั่งสมาธินะครับผมพูดคุยกับตัวเองนะเป็นบท self talk เบาๆนะครับพูดคุยกับตัวเองว่าวันนี้เราจะทำอะไรตั้งเป้าหมายยังไง นะหลังจากนั้นก็ออกกำลังกายนิดนึงนะกระโดดตบก็ได้20 ครั้งก่อนเข้าห้องน้ำ เป็นไงนะ นิดนึงมันไม่ต้องเยอะเพื่อให้ร่างกายเราแบบเหมือนกับเป็นการกระตุ้นให้ร่างกายเราตื่นตัวตลอดเวลาครับนะเราก็อาจจะเขียนเรื่องเล่าของวันนี้ สักนิดนึงแล้วกันวันนี้เราจะเป็นยังไงถ้าเขียนไม่ออกคิดไม่ได้ก็วันนี้เราจะขอบคุณอะไรบ้างนิดๆหน่อยๆนะวันนี้เราขอบคุณ ผ้าห่มขอบคุณเตียงนอนขอบคุณอะไรเนี่ยบ้านเราที่เราได้อยู่อะไรแบบเนี้ยนิดๆหน่อยๆว่าแบบวันนี้เราขอบคุณกำไรที่เราได้มานะแล้วเดี๋ยวกำไรที่ได้มาเราจะไปทำอะไรมันก็จะได้แบบมีสตอรี่นิดนึงเนาะเราก็อาจจะหาหนังสือเบาสมองมานั่งอ่านหนังสือสักนิดสักหน่อยนะครับผมให้มันแบบ เพิ่มพลังงานความรู้ของเราเองด้วยนะนอกจากเพิ่มกำไรแล้วแล้วก็ต้องเพิ่มพลังความรู้เราด้วยนะครับผมอ่ะนี่ก็จะเป็น เทคนิคการจัดการตัวเองเนาะเวลาที่เราตื่นเช้ามาจะได้แบบสบายใจบางคนแบบโอ้โหเมื่อคืน SL มาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเช้ามาไม่รู้ตั้งหลักยังไงนะครับผมก็ลองทำแบบนี้ดูก่อนก็ได้อย่าเพิ่งแบบ8โมงตลาดตื่นปุ๊บตลาดเริ่มวิ่งกดเทรดอะไรอย่างเงี้ยอย่าเพิ่งอย่างนั้นนะมาอัปเดตแผนมาวางแผนมาคุยกับตัวเองก่อนว่าเราจะมีรูปแบบการเล่นยังไงเราจะมีแท็กติกยังไงบ้างในการที่เราจะทำกำไรในวันนี้นะครับผมอ่ะเริ่มอย่างนี้นะครับผมอ่ะจากราคาเมื่อวานนะ มีการทิ้งดิ่งลงมานะครับผมอ่ะถ้าดูจาก time frame ใหญ่กว่านี้นะราคาทองคำ เกิดอะไรขึ้นบ้าง นะครับผมราคาถึงยังโซนนี้โซน คิงใน H4 ก็ยังไม่ถึงนะ ถ้าดูจาก H4 นะครับผมตอนนี้ราคา ทิ่มลงมาแต่ ทิ่มลงมาแล้วก็เป็น reject กลับไปนะครับแต่ไม่รู้ว่าตรงนี้มีอะไรนะคำตอบก็คือยังไม่รู้ว่าตรงนี้มีอะไรนะครับผมใช้สีแดงไว้ก่อนละกันเดี๋ยว mark ไว้นะครับผมที่บริเวณ1968นะ แล้วก็ ถ้าอย่างนั้นเราต้องแต่ว่าเทรนหลัก ก็ยังเป็นเทรนขาขึ้นนะครับเทรนหลักก็ยังเป็นเทรนขาขึ้นนะแต่ว่าเขาแค่เสียโครงสร้างใน H4 ไปนะซึ่งตอนนี้ H4 ตัวใหม่ที่กำลังคุมเขาอยู่เนี่ยก็คือตรงนี้แหละนะ นี่ H4 ตรงนี้นะคุมเขาอยู่นะครับ แล้วก็จะมี H4 ตรงนี้นะที่คุมเขาอยู่เพิ่งมาใหม่เมื่อวานเพราะว่าเขาทำลายตัวของโลเรียบร้อยแล้วนะครับผม แต่ยังปิดต่ำกว่าโล1980ไม่ได้นะทิ่มลงมา2วันแล้วก็จริงนะแต่ยังปิดต่ำกว่าตัวของ1980ไม่ได้นะเพราะฉะนั้น โอกาสที่จะไซด์เวย์อยู่ในกรอบก็ยังเป็นไปได้นะแล้วก็ยังไม่ได้บอกว่าเขาจะลงชัดเจนนะครับผม เดี๋ยวก่อนเขียนก่อน H4 อ่ะ H4 นะครับตรงนี้ H4 H1 เลยแอบตรงนี้หมดเลยนะครับผมแต่เขาแค่ยังลงมาปิดต่ำกว่าตัวของ 1980 ไม่ได้เพราะฉะนั้นตรงนี้ ก็อาจจะมองเป็นสามเหลี่ยมปากเปิดได้อย่างที่เราคุยกันเมื่อวานนี้นะครับผมเนี่ยตรงนี้อาจจะยังมองเป็นสามเหลี่ยมปากเปิดได้นะครับเพราะว่าราคายังมีโอกาสดีดตัวกลับขึ้นมา ที่ high ที่ทำ high ที่สูงกว่าได้นะเพราะว่าถ้าเขายังอยู่ในรูปแบบของสามเหลี่ยมปากเปิดเนี่ย โอกาสในการลงมาเนี่ยก็ยังเป็นไปได้นะครับแล้วก็ดีดตัวขึ้นมาโซนบริเวณประมาณ 2020 เนี่ย แล้วก็ค่อยปรับลงแบบนี้ก็ได้นะเพราะว่ามันก็อยู่ใน pattern เขานะเขาแค่ยังปิดต่ำกว่า 2000 ไอ้1980 ไม่ได้เท่านั้นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นอ่ะรูปแบบการเฝ้าระมัดระวังอ่ะก็คือ1ก็คือมีโอกาสเกิดแบบนี้ได้อ่ะเราต้องรู้ก่อนนะว่าโอกาสเกิดแบบนี้เป็นไปได้นะครับแต่หน้าของเขาเนี่ยยังอยู่ในทิศทางขาลงอยู่นะยังไม่ได้มีการปรับตัวขึ้นถ้าจะเปลี่ยนปรับตัวขึ้น หลังจากที่เขาไปแตะ 2020 แล้วอะเราอาจจะยังเก็บถือยาวไม่ได้นะเราอาจจะต้องแบบเก็บสั้นๆไปก่อนเพื่อรอดูทรงว่าเขา จะไปต่อหรือเขาจะลงมาเลยนะครับแต่ว่าทิศทางของเขาตอนนี้นะ ถ้าให้ดูก็คือตรงนี้เป็นเหมือนกับแท่ง reject นะครับผมถ้าให้ผมดูนะแล้วก็ สิ่งที่เขาทำก็คือเขายังมีโอกาส ลงต่อได้นะครับเป็นแบบนี้นะ ตอนนี้นะถ้ามองก็คืออาจจะออกมาในรูปแบบของเริ่มตีเป็นเทรนขาลงได้นะครับผมสำหรับราคาเมื่อวานนี้เดี๋ยวเราเข้าไปดูใน time frame เล็กกัน แท่ง day เวลาที่เราวางแผนเนี่ยเราเปิดแท่ง day ก่อนก็ได้ดูว่าเมื่อวาน day จบอะไรนะครับเราก็เห็นได้ว่าแท่ง day เมื่อวานจบเป็นแท่ง reject แท่ง reject สีแดงนะครับผมแล้วก็กลับมาอยู่ในกรอบนะกลับมาอยู่ในกรอบ sideway ที่เราตีไว้เมื่อวาน เพราะฉะนั้นวันนี้ก็อาจจะขึ้นลงอยู่ในกรอบก็ได้นะเพราะฉะนั้นก็เลยแบบ ค่อนข้างที่จะ ถ้าเรายึดไว้ก่อนว่าตอนนี้เทรนเป็นเทรนขาลงเพราะฉะนั้นถ้าเราจะมอง sell อย่างเดียว อ่ะจะ sell ตรงไหนและถ้าเรามองว่าจุดไหนถ้าเกิดเราจะ buy มีโอกาสได้เปรียบเราก็มองแบบนั้นไปด้วยแล้วกันนะโอเคไหมเพราะว่าราคามัน ออกมาอยู่กลับมาอยู่ในกรอบกลับมาอยู่ที่เดิมนะครับผมเพราะฉะนั้น แสดงว่าเขาอาจจะไม่ลงจริงๆก็ได้วันนี้อาจจะเปลี่ยนหน้า หักหัวขึ้นเลยก็ได้นะครับผมสำหรับตัวของราคาทองคำเองนะ อ่ะต่อมาเดี๋ยวเรามาดูใน time frame day กันเอ้ย H1 พูดผิด H1 time frame H1 เกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับผมอ่ะ ราคาเมื่อวาน นะครับผมเขา ทิ้งลงมาเนาะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็เลยมีการปรับเนาะเดี๋ยว sideway เนี่ย ผมจะลบเส้นออกแล้วนะแต่ว่าให้รู้ไว้ก่อนว่ามีโอกาสเกิดเป็น sideway สามเหลี่ยมปากเปิดได้นะเพราะว่าตอนนี้ตลาดไม่ค่อยแน่นอนนะอย่างที่เราคุยกันเมื่อวานนะเพราะฉะนั้น1ก็คือ ผมจะลบเส้นนี้ออกก่อนนะ จะได้ไม่งงนะครับผมตอนนี้ราคากลับมาอยู่ในกรอบโซนเดิมของเราเนาะ แล้วก็เดี๋ยวดูก่อนนะว่าเมื่อวานมันมีอะไรดีดขึ้นมานะถ้าใน H1 มีไหม H1 ก็ไม่มีอะไรนะครับผม อ๋อ1970 72นี่ H1 มีคิงอยู่บริเวณประมาณตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราอาจจะซูมลงไปใน time frame เล็กกว่านี้นะแล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าตรงนี้เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่านะ อ๋อนี่ไงตรงนี้นะครับผมราคามาใช้โซนนี้เนาะแล้วก็ดีดตัวขึ้นไปนะครับผมอ๋อโอเค โซนนี้เป็นโซนที่แอบอยู่นี่เองนะครับผม มาแล้วหลุดแล้วหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวเราเข้าไปดูใน time frame เล็กลงกว่านี้นะ จุดที่1ก็คือจุดสังเกตก็คือราคามาทิ่มลงมาโดน demand นะแล้วก็ดีดตัวกลับขึ้นไปเป็นแท่ง reject นะครับผมแล้วก็ต่อมา ถ้า ในกรณีถ้าเป็นเทรนขาลงเนี่ย เราก็จะมองนะว่าถ้าตรงเนี้ยเขาฟอร์มตัวเป็นเทรนขาลงปุ๊บ high low เนาะ high low high ตรงนี้เขาก็ไม่ควรที่จะชนะตัวของ 2011 โอเคไหมเป้าที่1เขาก็ไม่ควรที่จะชนะ 2011 ก่อน นะครับเพราะฉะนั้น เราก็จะหาจังหวะที่จะ sell ลงไปอย่างนี้ถูกปะ แบบนี้เนาะ นี่ก็คือรูปแบบการเล่นของเราก่อนนะถ้าตามหน้าเทรดปกติที่ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราหาก็คือเราหาจังหวะในการ sell ลงไป โอเคปะ ต่อมา ราคาเมื่อวาน ชนะ อะไรมาบ้างราคาเมื่อวานนะครับผมชนะตัวของ drop base drop ตรงบริเวณประมาณ1990ถึง1994นะครับผมเพราะฉะนั้นตอนนี้แสดงว่าเขาไม่มีโซนแล้ว เนาะถูกไหมแสดงว่าตอนนี้เขาไม่ได้มีอะไรรองเขาอยู่นะครับผมแสดงว่าตอนนี้ หน้าที่ออกเนี่ยก็คือ1ก็คืออาจจะออกมาแบบนี้ ขึ้นก็ได้ ถูกไหมอันนี้ก็ได้ มาใช้โซนข้างบนก็ได้หรือ จะลงมาก่อนก็ได้ ตรงนี้มี rally base rally อยู่บริเวณประมาณ1980นะครับแล้วค่อยดีดตัวกลับขึ้นมาแบบนี้นะแล้วค่อยลงมาอย่างนี้ก็ได้ โอเคไหมเพราะฉะนั้น ตอนนี้อาจจะต้องเฝ้าระวังนิดหนึ่งรอก่อนว่าเขาจะทำอะไร นะครับผมอาจจะขึ้นมาเอาโซนนี้ต้องอย่าลืมโซนนี้ แล้วก็เคลียร์ไปเป็นโซนๆไปครับ นะนี่เห็นไหมเราก็จะได้แบบเห็นว่าอ๋อโอเค มีโซนอยู่นะ 2,000 มีโซนนะ นี่นะมี drop เบ็ด drop ตรงนี้นะแอบอยู่แบ่ง2โซนได้ด้วยนะครับผมใน H1 นะ แบ่งออกเป็น2โซนได้นะเล็กๆถ้าเขา action ตรงไหนเราก็ค่อยหาจังหวะเข้าตรงนั้นนะ นี่เห็นไหมมี2โซนอยู่ตรงนี้แอบอยู่ นี่ นะแอบอยู่2โซนนะครับตรงนี้ แล้วก็มีอะไรอีก อันนี้คือแบบที่สามารถเกิดขึ้นได้ นะ2แบบ ที่1ก็คือขึ้นไปเลยขึ้นไปเอาของก่อนแล้วค่อยลงมานะหรืออาจจะลงมาก่อน ลงมาก่อนปุ๊บแล้วก็ค่อยมาเอาของแล้วก็ค่อยลงมาอย่างนี้ก็ได้ นะครับ โอเคไหมเพราะฉะนั้นรอให้เขา เริ่มมีการกลับตัวก่อนแล้วก็เราค่อยเข้าออเดอร์กันนะ จากราคาปัจจุบันเนี่ยดูโมเมนตัมก่อนนะโมเมนตัมตอนนี้เรา ตอนนี้ใช้โซนบริเวณประมาณตรงนี้นะครับผม ยังแรงอยู่นะครับผมสำหรับโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นนะเนี่ยทุกอันปรับตัวขึ้นสู่ด้านบนหมดเลยนะครับผม M10 H1 ลงไปขึ้นมาข้างบนหมดเลยอ๋อมี H4 อย่างเดียวนะที่ยังช่วยเหลือเรานะครับเพราะฉะนั้นถ้าดูจากโซน H4 ก็จะมีโซนที่เป็นนี่แหละ โซนข้างบนนี่แหละ ที่ยัง ช่วยเราอยู่นะครับในโซน H4 นี่ตรงนี้เลยให้เห็นหน่อยใหญ่ๆถ้าชนะก็จะดีดตัวขึ้นไปทำสามเหลี่ยมปากเปิดอย่าลืมนะครับผมยังมองว่าราคายังลงอยู่แต่ว่า มีโอกาสเกิดเป็นสามเหลี่ยมปากเปิดได้โอเคปะเพราะฉะนั้นวันนี้พรุ่งนี้หรือยังไงเทรดก็ยังต้องระมัดระวังนิดนึงสำหรับตัวของราคา ทองคำนะครับผมยังไม่ได้บอกว่าจะขึ้นชัดเจนนะแต่ว่ามีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้น ได้นะเพราะตอนนี้เริ่ม มีแรงเข้ามาเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับผม ต่อมามาดูใน M30 กันดีกว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ M30 ไหนดูสิโซนอะไร M30 ก็ไม่มีอะไรนะครับผม M30 ก็ไม่มีอะไรนะ อาจจะมีตรงนี้นะ นี่นะ แต่หลักๆโซนจะอยู่ตรงนี้นะครับผมนี่1966นะ1966นะครับตรงนี้เป็น throwback ลงมายังไม่ถึงนะครับผมโอเค ฉะนั้น เราดูสถานการณ์กันไปก่อนแล้วกันนะยังมองว่าอาจจะขึ้นไปเพื่อเอาของแล้วก็ค่อยกลับปรับตัวลงมาอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับ นี่ราคาไปต่อนะ ฟอร์มตัวเป็น flag pattern นะครับผม เพราะฉะนั้น ถ้าจะเข้าออเดอร์เนี่ยก็ต้องรอให้เขาฟอร์มตัวให้เสร็จก่อนนะ ทิ่มลงมาเปี้ยงแล้วก็ค่อยหาจังหวะ sell ลง แบบนี้นะครับรอไปก่อนรอไปก่อนนะใจเย็นๆ คนบอกใจร้อนนะไม่ต้องเลือดร้อนนะครับผมตอนนี้ไม่มีโซนนะ เข้าตรงนี้ก็เขินเปล่าๆนะครับผมเนี่ยรอโซนนี้ดีกว่านะ999กำลังสวยนะครับผม มีตรงอื่นอีกไหมเดี๋ยวดูก่อน หนึ่งก็คือแผนนี้แหละนะแผนที่2ก็คือถ้าหลุดตรงนี้ขึ้นไปไปรอตรงนู้นนะ รอโซนนู้นแล้วค่อยหาจังหวะ sell ลงนะอาจจะเก็บสั้นๆก่อนนะเก็บแค่ที่ neckline ก่อนนะครับผมให้เขาเกิดอะไรบางอย่างก่อนให้เขาลงจริงๆปุ๊บแล้วค่อยหาจังหวะตามลงมานะครับแบบนี้นะถ้าสมมุติราคาดีดตัวกลับขึ้นไปข้างบนนะ แต่ยังไม่มองว่าปรับตัวเป็นขาขึ้นนะครับถ้าจะปรับตัวเป็นขาขึ้นก็มุมมองก็คือจะต้องชนะ2027ก่อนนะ เป้าที่1เอาแบบนี้ก่อนนะครับผมยัง ฟอร์มอยู่ยังฟอร์มอยู่นะ อาจจะใคร sell อยู่จากราคาเมื่อคืนนะอาจจะโดนเกี่ยว SL ไปนะครับเพราะฉะนั้น ก็ ระมัดระวังนิดนึงละกันเมื่อวาน มีตรงนี้นะ นี่ใครเข้าตรงนี้เนี่ย ก็จะโดน SL ไปนะครับ ใครเข้าตรงนี้นะเพราะฉะนั้นระวังก่อนเขายังไม่ได้เบรก ตัวของโครงสร้างหลักเขานะเพราะฉะนั้นต้องใจเย็นๆก่อนนะครับ ประมาณนี้เข้าใจกันไหมเอ่ยเข้าใจพิมพ์เข้าใจไม่หน่อยนะครับ <laughs> เข้าใจพิมพ์เข้าใจไม่ให้หน่อยนะวันนี้ก็รอก่อนนะครับผมใจเย็นๆนะ ช่วงนี้ตลาดค่อนข้างที่จะวิ่งเร็วนะครับผมยังมีแต่ imbalance นะครับ เจ้าสู้กันอยู่นะไม่รู้จะสู้กันไปถึงไหนนะครับผมเราก็รอให้เขาฟอร์มตัวเห็นภาพชัดแล้วค่อยกดเข้านะครับผมไม่งั้น กลายเป็นหนึ่งคนที่ เป็นออเดอร์ให้กับเจ้านะครับผม นี่ฮะดูใส่ imbalance เยอะมากนะครับช่วงนี้ imbalance เยอะมาก เห็นไหม มีทุก รูปแบบเลยตอนนี้เห็นนะ แล้วก็ทุบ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 ลงไปแล้วแต่แล้วพอจะขึ้นก็ ดันกันกลับมานะครับผมดันกันกลับมานี่ดันกันกลับมา นี่ถ้าเอาเขาเนี่ยก็จะต้องชนะแบบนี้เลยนะ เนี่ยดีดขึ้นมาหลอกนะครับดีดขึ้นมาหลอกเสร็จแล้วก็ลงนะอย่างเงี้ยชอบเป็นแบบนี้มากกว่านะช่วงนี้นะชอบเป็นแบบนี้มากกว่านะแล้วก็ค่อยดีดตัวกลับมาเอาของแล้วค่อยไปอย่างเงี้ย ช่วงนี้จะ แกจะชอบ แกล้งเราซะหน่อยนะเพราะฉะนั้นถ้าเอาเทรดแบบ สวยๆเลยแนะนำว่าเดี๋ยวเรามารอดูแผน buy โซนตรงนี้ก็ได้นะครับ1980 1981เนี่ยอย่างนี้ก็ได้ถ้าเรารออยู่นะก็ดู SL ก่อนไกลไหมอ๋อเกือบพันจุดเนาะเพราะเมื่อวานลงไปถึง1970ใช่ปะ แต่ไม่ต้องไปไกลก็ได้นะเป็นโซนๆไปนะประมาณ500จุดเนี่ย แล้วก็กลับมา TP ตรงนี้ 2,000 จุดนะครับผมถ้ายังมองว่าราคามีโอกาสย่อนะก็ จะมองประมาณนี้นะแล้วค่อยหาจังหวะเซลโซนข้างบน อาจจะสูงหน่อยอาจจะอยู่โซน นี้ อาจจะเป็นเรท QM ได้นะครับ 2,600 เนาะ แล้วก็ค่อย sell ลงยาวลงมาที่1970 อีกรอบหนึ่งเงี้ย อ่ะแบ่งออกเป็น2แผนนะครับผมอ่ะใครเลือกแผนไหนก็ ลองดูนะใครเลือกแผนไหนก็ลองดูนะครับผมตรงนี้มีเรท QM ถ้าตีโซนแบบแคบๆเลยนะผมก็จะมองตรงนี้เลยอ่ะ มุมมองก็จะออกมาหน้าตาประมาณนี้นะครับ นี่ปึ๊บขึ้นมาอย่างนี้ นะ โอเคสำหรับคลิปในวันนี้ก็จะประมาณนี้แหละนะครับผมเดี๋ยวรอเขาเสียโครงสร้างถ้าจะ sell ค่อย sell โอเคปะถ้าไม่เสียโครงสร้างไม่เป็นไรเราก็ปล่อยไปนะ โอเค สำหรับคลิปในวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดปุ่ม Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะเดี๋ยวถ้าบ่ายเห็นอะไรชัดๆเดี๋ยวอัปเดตลงเพจอีกที นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ